เอาละครับกลับมาในช่วงนี้ก็ช่วงท้ายของรายการคุยข่าวยามเย็นแล้วนะฮะเดี๋ยวมาปิดท้ายในช่วงนี้ผมมีข่าวต่างประเทศนะฮะไปกันดูกันที่ยูเครนนะครับมีการชุมนุมประท้วงของกลุ่มต่อต้านการออกกฎหมายของรัฐบาลก็ยืดเยื้อแล้วก็รุนแรงขึ้นนะฮะซึ่งก็อาจจะทำให้รัฐบาลตัดสินใจว่าจะมีการควบคุมหรือว่าสลายการชุมนุมดังกล่าวหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีมิโคลาอาซารอฟแห่งยูเครนครับแถลงเตือนผู้ชุมนุมว่าหากยังไม่หยุดแสดงพฤติกรรมยั่วยุข่มขู่ต่อความมั่นคงของประเทศรัฐบาลอาจจะดำเนินการภายใต้กรอบของกฎหมายห้ามการประท้วงที่บังคับใช้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยการใช้กำลังทหารเข้าสลายการชุมนุมนะครับโดยแหล่งข่าวอ้างว่าการประท้วงเกิดขึ้นท่ามกลางการแทรกแซงของสหภาพยุโรปหรือว่า EU แล้วก็รัฐบาลเยอรมันด้วยโดยการปะทะครั้งใหม่ในยูเครนนะครับระหว่างตำรวจปราบจราจรกับผู้ชุมนุมเริ่มขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสืบเนื่องจากความโกรธแค้นอย่างรุนแรงในการออกกฎหมายห้ามการชุมนุมที่สาธารณะของรัฐบาลแล้วก็มีบทลงโทษสูงสุดเนี่ยจำคุก 5 ปีด้วยกันแต่ว่าชนวนของการประท้วงที่แท้จริงเนี่ยเนื่องจากความไม่พอใจอย่างหนักต่อการที่ประธานาธิบดีวิกเตอร์ยานูโควิชนะครับ ปฏิเสธการลงนามในข้อตกลงทางการค้ากับ EU เมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วแต่กลับไปขอความช่วยเหลือจากรัสเซียแทนเนี่ยชาวบ้านหรือว่าประชาชนไม่พอใจก็เลยออก
ค่ะ
ค่ะ
มาชุมนุมยืดเยื้อมาจนถึงวันนี้เลยนะฮะ
ค่ะนี่นะคะเป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายที่ก็มีขึ้นที่ต่างประเทศเหมือนกัน
ใช่ครับ
จริงๆถ้าเราดูเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศบางทีย้อนมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจบ้านเราก็ดีเหมือนกันนะคะอย่าให้
อืม
ฮะ
เกิดเหตุรุนแรงแบบเขาเลยนะคะเอาละค่ะนอกจากนี้ยังมีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจนะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในคุยข่าวรอบวันไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์ควบคุมตัวนางสาวสุมาลีแท่นจันทร์หลังนำยาบ้ายัดใส่ลูกชิ้นทอดลูกละ10 เม็ดบรรจุไว้ในถุงพลาสติกรวมกว่า900 เม็ดส่งให้กับผู้ต้องขังชื่อวินัยแช่มซึ่งเป็นสามีแต่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนจึงนำส่งตำรวจดำเนินคดี พบรถเก๋งนิสสันถูกเผาทิ้งกลางป่าสวนยางพาราหมู่ที่ 4 ตำบลลำสิน อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง ซึ่งบริเวณด้านข้างคนขับและประตูด้านหลังซ้ายมีร่องรอยถูกยิงด้วยอาวุธไม่ทราบชนิดจำนวน 7 รู และบริเวณตัวรถด้านซ้ายมีรอยบุบเป็นทางยาวคล้ายถูกชน เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าอาจเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาและใช้ในการกระทำความผิดจึงนำมาเผาทิ้ง ชาวบ้าน3หมู่บ้านในตำบลชีลองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิพากันนำทรายมาบรรจุกระสอบไปกั้นลำน้ำชีในลำห้วยชีลองความยาว3 กิโลเมตรเพื่อกักเก็บน้ำไว้ผลิตประปาหมู่บ้านให้กับชาวบ้าน300ครัวเรือนหลังต้องประสบปัญหาภัยแล้งเนื่องจากลำน้ำชีแห้งขอดทำให้ไม่มีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคและทำการเกษตร สภาพอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสหรัฐกำลังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของกระแสลมขั้วโลกระลอกใหม่ทำให้อุณหภูมิลดลงต่ำถึง 18 องศาเซลเซียสในบางพื้นที่ ซึ่งอาจทำให้มีหิมะตกสูงถึง 30 เซนติเมตร ซึ่งสภาพอากาศที่เลวร้ายส่งผลกระทบต่อระบบขนส่งมวลชนทำให้ขณะนี้มีการยกเลิกเที่ยวบินกว่า 3,000 เที่ยว เหล่าอัยการจากนานาชาติรวมตัวกันที่ประเทศอังกฤษเพื่อร่วมกันจัดทำข้อมูลที่กล่าวถึงการสังหารนักโทษของรัฐบาลซีเรีย ซึ่งเป็นภาพถ่ายกว่า 55,000 รูป ว่าเป็นการสังหารระดับอุตสาหกรรม เนื่องจากมีนักโทษจำนวนมากถูกทรมาน ในสภาพหิวโหย ซูบผอม ถูกรัดคอหรือทำร้ายก่อนจะถูกสังหารราว 11,000 ราย ซึ่งหลักฐานดังกล่าวอาจทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลซีเรีย อาจต้องเผชิญข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ และเป็นอาชญากรสงครามได้
ก่อนจากกันไปนะคะ ย้ำอีกสักหนึ่งรอบค่ะสำหรับคอบอล FA คัพอังกฤษรอบที่ 4 นะคะเสาร์นี้แล้วนะคะ
ครับ
25 มกราคมค่ะ คู่แรกถ่ายทอดสดค่ะ ทุ่ม 45 ค่ะ ติดตามชมกันได้บอร์นมัธพบกับลิเวอร์พูลค่ะ ถ่ายทอดทางช่อง 8 นะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนเป็นเทปบันทึกการแข่งขัน 2 คู่ค่ะ คู่แรกตี 1นะคะโบลตันพบกับคาร์ดิฟจากนั้นตี 3ค่ะอีก 1 คู่ ระหว่างซันเดอร์แลนด์กับคิตเตอร์มิสเตอร์ค่ะ แล้ววันอาทิตย์ต่อความมันกันเลยนะคะ 26 มกราคม เป็นการถ่ายทอดสดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับฟูแล่มเวลา 2 ทุ่มตรงค่ะ
เมื่อสักครู่อ่าน SMS ไปด้วยเนี่ยชื่นใจนะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่งมาจากหลายจังหวัดมากเชียงใหม่ก็มาลำปางก็มาส่วนใหญ่มาจากทางภาคเหนือนะฮะ
ว้าว ค่
ค่ะ
ขอบคุณทุกๆ
ะ
SMS ด้วยนะครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนนะคะคุยข่าวยามเย็นของเราค่ะ Sharp Document Solutions ผสานความต่างรวมเป็นหนึ่งเพื่อธุรกิจคุณจากชาร์ปขอบคุณด้วยค่ะสำหรับสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภทโทรได้เลยค่ะที่เบอร์ 021234000 ค่ะ
อีสานก็มานะฮะภูผาม่านนะครับจังหวัดขอนแก่นหนาวมากขอบคุณ
ขอนแก่น
ค่ะ
ด้วยนะฮะพรุ่งนี้กลับมาเจอเราทั้ง3คนใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ